สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Drop เงินเดือด เรื่องราวของบาร์เทนเดอร์สุดธรรมดา ลึกลับ และนิ่งต่อทุกสถานการณ์ แม้ว่าเขาจะโดนดูถูกหรือว่าจะโดนทำให้ขายขี้หน้าตัวเขาก็ไม่ตอบโต้ และแน่นอนความอดทนของคนนั้นมันมีจำกัด พวกมันได้ปลุกปีศาจในตัวของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง และนักฆ่าที่โหดเหี้ยมที่สุดจึงได้กลับมา ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่บรูคลินที่นี่เงินเปลี่ยนมือกันทุกคืน และแน่นอนว่าเงินนี้มันไม่ใช่เงินประเภทที่จะเอาไปฝากกับธนาคารได้ แต่เงินพวกนั้นต้องไปจบลงที่ไหนสักแห่งหนึ่งจะเรียกกันว่า drop bar ซึ่งเป็นบาร์ที่หัวหน้ามาเฟียจะสุ่มเลือกขึ้นมาใหม่ทุกวัน เพื่อใช้เป็นแหล่งเก็บเงินของเงินสกปรกทั้งเมือง เราจะไม่มีทางรู้ว่าบาร์ไหนจะเป็น drop bar มันเป็นสถานที่ที่อาชญากรทั่วทั้งเมืองจะมาเก็บเงินรวมกันไว้ที่เดียว เราจะเห็นแค่ตอนเก็บแต่จะไม่รู้ว่ามันถูกเอาไปที่ไหน ส่วนระยะเวลาการเลือก drop bar นั้นจะไม่แน่นอน หัวหน้าอาจจะประกาศว่าอาทิตย์หน้าเป็นที่ไหน หรืออาจจะประกาศอีก1ปีต่อไปเลยก็ได้ และระหว่างนั้นชายคนนี้ก็คือพระเอกของเราเขามีชื่อว่าบ๊อบ ชายผู้ลึกลับและเงียบขรึม โดยที่ไม่รู้เลยว่าเขานั้นเป็นนักฆ่าที่อันตรายที่สุด เขาทำงานให้กับบาร์แห่งนี้ที่มีชื่อว่าอูบาโรฟซึ่งเป็นบาร์ของเจ้าพ่อมาเฟียที่ใหญ่ที่สุด และที่นี่แหละก็คือ drop bar ที่ต่อไป ส่วนบ๊อบก็ทำงานเป็นปกติรอวันที่เกิด drop bar ขึ้น ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นวันไหน และวันนี้บ๊อบก็มาทำงานที่บาร์เป็นปกติทั่วไปเหมือนทุกวัน มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาเลี้ยงฉลองให้กับเพื่อนที่จากไปเมื่อ 10 ปีก่อน คนที่เสียไปมีชื่อว่าริชาร์ดวีแลนและฉายาของเขาก็คือฮอลิเดย์และทุกๆปีพวกเขาจะมาที่นี่เพื่อดื่มไว้อาลัยให้กับฮอลิเดย์บ๊อบจึงได้ถือโอกาสเลี้ยงเหล้าพวกเขาหนึ่งแก้ว ทุกคนที่เห็นดังนั้นจึงได้ดีใจมาก และหันกลับไปขอบคุณชายคนที่มีชื่อว่ามาร์ฟลูกพี่ใหญ่ของบาร์ที่บ๊อบทำงานอยู่ แถมยังเป็นลูกพี่ลูกน้องของบ๊อบด้วย ทั้งสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันมาก ที่สำคัญกว่านั้นบาร์แห่งนี้เคยเป็นของมาร์ฟตัวเขาเป็นคนก่อตั้งบาร์แห่งนี้ขึ้นมา แต่ก็ถูกโอบโรฟเจ้าพ่อมาเฟียยึดไปทำให้จากตอนนี้ที่เป็นเจ้าของกลายเป็นว่าเป็นแค่ลูกจ้าง มาร์ฟจึงได้คุยกับบ๊อบว่าเลี้ยงเหล้าพวกมันอีกแล้วเหรอ บ๊อบก็ตอบว่าใช่ เพราะว่าพวกเขาน่ะมาไว้อาลัยให้กับเพื่อนที่เสียไปแล้ว ซึ่งมาร์ฟที่ได้ยินก็พูดว่าเจ้าเด็กคนนั้นเสียไปตั้งแต่ 10 ปีก่อนแล้วนะ เมื่อไรจะหยุดเลี้ยงเหล้าคนตายสักทีมันไร้สาระมากๆ แถมหญิงแก่คนนั้นน่ะบ๊อบก็อนุญาตให้เธอมาดื่มเหล้าโดยที่ไม่จ่ายตังค์มานานแล้ว ยอดเงินที่เธอค้างร้านเอาไว้มีมากกว่า 140 เหรียญทำให้มาร์ฟนั้นยื่นคำขาดต่อบ๊อบ ถ้าเธอยังไม่จ่ายเงินที่ค้างเอาไว้ละก็มาร์ฟจะไม่อนุญาตให้เธอเข้าร้านอีก ก่อนที่มาร์ฟนั้นจะเดินออกไป ปล่อยให้บ๊อบยืนลำบากใจอยู่แบบนั้น เพราะบ๊อบรู้ดีว่าเธอไม่มีทางเอาเงินมาจ่ายให้ได้ และเวลาก็ได้ผ่านไปถึงตอนปิดร้านบ๊อบได้เลิกงานและกลับบ้านนอน จากนั้นพอถึง8โมงเช้าบ๊อบก็จะเดินทางไปที่โบสถ์เป็นประจำ เหมือนว่าเขาต้องการจะไถ่บาปอะไรบางอย่าง ซึ่งทุกครั้งที่บ๊อบนั้นมาโบสถ์บ๊อบก็จะได้เจอกับชายคนนี้ตลอด ทั้งสองเห็นหน้ากันบ่อย แต่ก็ไม่เคยทักทายกันเลย จากนั้นบ๊อบก็ได้กลับมาที่บ้าน วันต่อมา คืนนี้บ๊อบก็ออกไปทำงานที่บาร์เป็นปกติ ระหว่างกำลังเดินไปที่บาร์อยู่นั้นบ๊อบได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ตรงถังขยะบ๊อบจึงได้ลองเปิดดูมันเป็นลูกหมาตัวหนึ่งน่าจะพันธุ์บ็อกเซอร์เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดทันใดนั้นเจ้าของบ้านก็ชะเง้อหน้าออกมาและถามว่าทำไมค้นขยะบ้านเธอ คือถังขยะบ้านของคุณมันมีลูกหมาอยู่ในนี้ เธอได้เดินเข้ามาหาบ๊อบด้วยความระแวงก่อนจะถามชื่อบ๊อบและขอใบขับขี่บ๊อบจึงได้ให้เธอหยิบไปเองเพราะตอนนี้มือเขาไม่ว่างอุ้มลูกหมาอยู่ เธอได้หยิบกระเป๋าของบ๊อบมาถ่ายรูปและส่งไปให้เพื่อนอีก4คนเพื่อป้องกันตัว ซึ่งบ๊อบก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเข้าใจว่าเธอระแวง จากนั้นเธอจึงได้แนะนำตัวว่าเธอมีชื่อว่านาเดีย ตอนนี้อากาศเย็นมากเข้ามาในบ้านก่อนสิ หลังจากที่เข้ามาในบ้าน เธอก็ได้ทำการรักษาบาดแผลให้กับเจ้าหมา บ๊อบสงสัยจึงได้ถามไปว่าคุณเป็นสัตวแพทย์งั้นหรอ ซึ่งเธอก็ตอบว่าไม่ เธอนั้นเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหาร แต่เธอเคยทำงานอาสาดูแลสัตว์ ซึ่งบาดแผลของน้องหมาตัวนี้ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว เนื่องจากมันถูกเจ้าของทำร้ายบอบช้ำไปหมด และพันธุ์ของมันก็ไม่ใช่บ็อกเซอร์แต่เป็นพิทบูหมาอันตราย ต่อไปนี้คุณต้องมีกรงนะ และมีอะไรให้มันเคี้ยวด้วย พร้อมกับอาหาร เพราะเธอเข้าใจว่าบ๊อบนั้นจะเลี้ยงเจ้าน้องหมาตัวนี้ แต่บ๊อบก็ตอบปฏิเสธ มันเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับเขา เขาไม่เคยเลี้ยงหมาเลย แต่เขาจะหาคนที่เหมาะสมกับการเลี้ยงเจ้าหมาตัวนี้เอง เขาขอฝากมันไว้กับนาเดียสัก2วัน คืนวันเสาร์เขาจะมารับ ในตอนแรกนาเดียเธอก็ปฏิเสธ แต่สุดท้ายเธอก็ตกลงทำตามที่บ๊อบนั้นเสนอ บ๊อบได้เดินออกไปและบอกว่าวันเสาร์เขาจะมารับน้องหมาตัวนี้ และบ๊อบก็เดินกลับไปที่ร้านเพื่อทำงาน บ๊อบได้เอาเรื่องนี้มาปรึกษามาร์ฟ มาร์ฟก็บอกว่ามันไม่เป็นภาระขนาดนั้นหรอกก็แค่ลูกหมาตัวหนึ่งเอง และหนังก็ตัดภาพมาที่ด้านนอกของบาร์พี่น้องสองคนนี้กำลังอยู่ในรถและคุยกันอย่างเครียดทีเดียว นั่นก็เพราะว่าพวกเขากำลังวางแผนจะปล้นบาร์แห่งนี้บาร์ของเจ้าพ่อโอบารอฟน้องชายที่มีชื่อว่าเบลนจึงได้บอกกับพี่ชายของเขาที่มีชื่อว่าฟิตไปว่า นี่มันบ้ามากที่จะปล้นบาร์แห่งนี้เดี๋ยวเจ้าของเขาก็ตอบโต้เราอย่างแรงหรอก แถมที่นี่เป็น drop บาร์เชียวนะ แต่ฟิตก็บอกว่ามันยังไม่ใช่วันนี้ คนที่จ้างพวกเรามาปล้น พวกเราต้องพิสูจน์ฝีมือให้เขาเห็นว่าพวกเรานั้นทำได้ แต่ว่าถึงวันนี้บาร์แห่งนี้จะยังไม่ใช่ drop บาร์แต่มันก็คือบาร์ที่เอาไว้ฟอกเงินอยู่ดี แถมเงินทั้งหมดของตรงนี้ก็คือเงินของเจ้าพ่อที่โหดเหี้ยมที่สุด ยังไงซะทั้งสองคนก็ตัดสินใจแล้ว พวกเขาได้รอโอกาสที่ไม่มีคนอยู่ภายในร้าน และเหลือเพียงแค่พนักงานภายในร้านอย่างบ๊อบกับมาร์ฟทั้งสองได้บุกเข้าไปเอาปืนจ่อพวกพระเอกเอาไว้ มาร์ฟที่เห็นจึงได้เตือนว่าพวกแกไม่รู้หรอกว่ากำลังเล่นกับเงินใครอยู่ แต่สองพี่น้องก็ไม่สนบอกให้ทั้งสองคนส่งเงินมาซะ มาร์ฟที่ได้ยินดังนั้นจึงได้ทำตาม ส่วนในฝั่งของบ๊อบเขาก็ได้สังเกตเห็นนาฬิกาข้อมือของโจรคนน้อง นาฬิกามันเสียและเข็มก็ชี้ไปที่ 6:15 จังหวะนั้นมาร์ฟจึงได้ส่งเงินให้กับพวกมัน พวกมันจึงรีบหนีออกไปจากที่นี่ทันที เมื่อพวกมันไปแล้วบ๊อบจึงได้ถามมาร์ฟไปว่าแล้วราดีพนักงานอีกคนหนึ่งนั้นอยู่ไหน ไม่นานพวกเขาก็ได้เห็นราดี้ล้มอยู่ที่นอกร้านถูกฟาดหัวซะแรง ทั้งสองจึงรีบแจ้งตำรวจและรถพยาบาล ไม่นานนักตำรวจและพยาบาลก็ได้มาถึงที่นี่ ชายคนนี้คือนักสืบประจำกรมตำรวจ และเป็นคนที่ไปโบสถ์พร้อมกับบ๊อบทุกวันแต่ก็ไม่เคยทักทายกันเลย นักสืบได้แนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าอีวันโดตอเลส บ๊อบจึงได้แนะนำตัวกับผมบ๊อบซิโกนาวสกี จากนั้นนักสืบจึงได้เริ่มสอบถามข้อมูล ว่าคนที่เข้ามาปล้นน่ะเคยมาที่นี่ไหม บ๊อบก็บอกผมไม่เห็นหน้าเห็นเพียงแค่นาฬิกาของมันที่เสียและชี้ไปที่ 6:15 ส่วนในฝั่งของกล้องวงจรปิดก็แค่ติดเอาไว้ไม่มีการบันทึก ซึ่งมันมีไว้ขู่เฉยๆใช้งานจริงไม่ได้ เมื่อได้ข้อมูลทุกอย่างแล้วเขาจึงได้เดินทางกลับ ในฝั่งของราดี้ก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล แต่หมากลับเดินเข้ามาต่อว่าบ๊อบที่บ๊อบนั้นให้ข้อมูลเรื่องนาฬิกาตายกับตำรวจไป บ๊อบก็งงว่ามันก็ไม่เห็นจะผิดอะไรเลยนี่ แต่สิ่งที่หมากังวลตอนนี้ก็คือเงิน 5,000 นั้นมันเป็นเงินของเจ้าพ่อมาเฟีย พวกเราอาจจะซวยแล้วจริงๆก็ได้ พวกมาเฟียอาจจะมาตามเงินกับพวกเรา ซึ่งเงินที่พวกมันเอาไปก็คือ 5,000 เหรียญ และหนังก็ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา บ๊อบได้เดินทางมาที่โบสถ์อีกครั้งหนึ่ง ระหว่างที่กำลังนั่งอยู่โบสถ์นั้น เขาก็ได้เห็นว่ามีรูปปั้นที่มีชื่อว่าเซนต์ร็อกโคอยู่ แถมวันนี้ยังเป็นวันเสาร์ หลังจากที่เข้าโบสถ์บ๊อบก็ได้เดินทางไปที่บ้านของนาเดีย เธอได้นำน้องหมาออกมาส่งให้กับบ๊อบ แต่บ๊อบกลับบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับน้องหมาเลย เขาไม่เคยเลี้ยงสุนัขมาก่อน และขอให้นาเดียช่วยเขาหน่อยได้ไหม นาเดียจึงได้ช่วยพาบ๊อบไปที่ pet shop ซื้อกรงถาดรองอึของเล่นและอาหาร จากนั้นนาเดียจึงบอกกับบ๊อบว่าน้องหมาตัวนี้ต้องมีชื่อ บ๊อบจึงได้เสนอ2ชื่อไมค์กับล็อกโค ซึ่งนาเดียก็ได้ออกความเห็นไมค์มันไม่เหมาะสำหรับเป็นชื่อหมาเลย เพราะฉะนั้นร็อกโคนั้นเหมาะกว่า ต่อไปนี้เจ้าน้องหมาตัวนี้จะมีชื่อว่าร็อกโค เมื่อช็อปเสร็จแล้วบ๊อบก็ได้มาส่งนาเดียที่บ้านเหมือนเดิม แต่กลับมีชายปริศนาคนหนึ่งเฝ้ามองทั้งสองคนอยู่ จากนั้นบ๊อบก็ได้ขับรถกลับไปที่บ้าน ประกอบกรงให้กับเจ้าร็อกโค แถมยังต้องมาเช็ดอึที่เจ้าร็อกโคนั้นทำไว้เรี่ยราด เมื่อถึงเวลาทำงานบ๊อบก็ได้มาทำงาน ตอนนี้เขากำลังกวาดหิมะอยู่ มีรถคันสีดำและรถตู้คันหนึ่งมาจอดที่หลังร้าน ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าโชปกาลูกชายของโอเบโรบเจ้าพ่อมาเฟียที่ยึดบาร์ของม้าไป โชปกาได้บอกกับบ๊อบว่ากวาดหิมะเก่งดีนี่งั้นไปกวาดที่บ้านเขาบ้างสิ ซึ่งบ๊อบก็ตอบว่าได้ แต่ว่าโชปกาเขาก็แค่พูดล้อเล่น พร้อมกับเปิดหลังรถตู้ให้กับทั้งสองคนดู มีชายคนหนึ่งถูกทรมานอย่างหนักที่หลังรถ และถามทั้งสองคนว่ารู้จักเจ้าหมอนี่ไหม แน่นอนว่าทั้งสองคนไม่รู้จัก โชกาจึงได้บอกว่างั้นกลับมาที่เรื่องเดิม ใครเป็นคนปล้นหลานพ่อของเขา บ๊อบและมาร์ฟก็บอกว่าไม่รู้ เพราะเจ้าหมอนั่นมันแต่งตัวมิดชิดมากๆ สิ่งเดียวที่รู้ก็คือนาฬิกาข้อมือของหนึ่งในนั้นมันเสีย โชกาที่ได้ฟังตรงนั้นก็หัวเราะขึ้นมา และยื่นคำขาดให้กับทั้งสองคนว่าเอาเงินของเขากลับมาให้ได้ทำให้มาร์ฟนี่หัวเสียไปอย่างมาก พวกโชกาคงคิดว่าพวกเราน่ะมีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆ ถ้าปล่อยไปแบบนี้สักวันหนึ่งพวกมันคงเอาปืนมาเป่าสมองพวกเรา แต่บ๊อบก็บอกมาร์ฟว่าใจเย็น ตอนนี้พวกเรานั้นยังปลอดภัย และหนังก็ตัดภาพมาที่คุณนักสืบ เขาได้มาหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่หน่วยอาชญากรรม และขอข้อมูลเกี่ยวกับบาร์แห่งนั้น และได้บอกเธอว่าบาร์ของอูเบโรฟจะพอมาเฟียถูกปล้นเมื่อคืน ซึ่งบาร์นั้นเป็นบาร์ของมาร์ฟที่เคยยิ่งใหญ่เมื่อ 10 ปีก่อน แต่ก็ถูกพวกโอเบโรบบีบบังคับให้ออกจากวงการ และตอนนี้ก็เป็นแค่ลูกจ้าง เพื่อนได้ฟังก็ถึงกับงง ใครกันนะมันกล้าปล้นบาร์ของอูเบโรบนั่นแหละที่นักสืบอยากจะรู้เขาได้ขอให้เพื่อนหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมให้เขาหน่อย จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ในฝั่งของมาร์ฟเขาได้กลับมาที่บ้าน ปัจจุบันเขาอาศัยอยู่กับพี่สาวของเขา พี่สาวได้ชวนมาร์ฟกินข้าว แต่มาร์ฟก็บอกเขากินมาแล้ว และเขาจะออกไปข้างนอก ส่วนในฝั่งของบ๊อบตอนนี้เขาอยู่ชั้นใต้ดินของบ้าน เขาชอบมาอยู่ตรงนี้มากๆ อีกทั้งบ๊อบยังพยายามเรียนรู้วิธีการเลี้ยงเจ้าล็อกโค ส่วนมาร์ฟเขาได้ออกมารอใครบางคน จากนั้นชายคนนี้ก็ได้เข้ามาหามาร์ฟซึ่งมันก็คือฟิตหนึ่งในคนที่เขาไปปล้นบาร์นั่นเอง และที่จริงคนที่เป็นนายจ้างของฟิตก็คือมาร์ฟนี่แหละ เขาจ้างให้ไปปล้นบาร์ที่เขาทำงานอยู่ มาร์ฟได้ถามฟิตไปว่าเอาเงินมาไหม แต่ฟิตก็บอกไม่ได้เอาเงินมา เนื่องจากเบลนน้องชายของเขาเอาเงินไปหมดเลย แถมฟิตก็ยังไม่ได้บอกเรื่องที่มาร์ฟเป็นหัวหน้าให้กับเบลนรู้อีก ส่วนมาร์ฟที่เขาวางแผนปล้นในครั้งนี้ นั่นก็เพื่อเป็นการซ้อม เขารู้ดีว่าบาร์แห่งนี้จะเป็น drop บาร์ที่ต่อไป เขาจึงจ้างให้สองพี่น้องมาร่วมมือกับเขาลองปล้นที่นี่ดูก่อน และเมื่อมัน work พวกเขาจะลงมือปล้นวันที่เป็น drop บาร์จริง ๆ จากนั้นก็ให้สองพี่น้องเอาเงินมาคืนเขา และเขาจะเอาเงินจำนวนนี้ไปคืนโชปกา เรื่องราวมันจะได้จบทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความซวยก็ได้เข้ามาเยือนมาร์ฟแล้ว เมื่อเบลนน้องชายของฟิตดันเอาเงินไปคนเดียว มาร์ฟเลยบอกให้ฟิตไปเอาเงินคืนมาซะ ก่อนที่พวกเขานั้นจะแยกย้ายกัน และหนังก็ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา ตอนนี้บ๊อบกำลังพาเจ้าร็อกโคเดินเล่นอยู่ที่สวนสาธารณะ นาเดียเธอที่กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ จึงได้เข้ามาทักบ๊อบ ตอนนี้กะที่ทำงานของเธอถูกยกเลิก และเธอก็ยังไม่มีงาน เธอจึงเสนอกับบ๊อบว่าให้บ๊อบน่ะจ้างเธอเลี้ยงเจ้าล็อกโคได้นะ เวลาที่บ๊อบไปทำงานที่บาร์ บ๊อบที่ได้ฟังและเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดี เนื่องจากบ๊อบก็สนใจในตัวนาเดียอยู่ บ๊อบจึงได้ขอเบอร์นาเดียเอาไว้เดี๋ยวติดต่อกลับ ในฝั่งของมาร์ฟเขาก็ได้กลับมาที่บ้าน และตอนนี้ทางบ้านของมาร์ฟก็กำลังมีปัญหาทางด้านการเงิน เนื่องจากพ่อของพวกเขากำลังอยู่สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุ และสถานสงเคราะห์ก็ส่งบิลมาเรียกเก็บเงินแล้ว พวกเขาไม่มีเงินไปจ่าย นั่นทำให้พี่สาวที่ควรจะเกษียณงานแล้วก็ยังทำงานอยู่ ส่วนบ๊อบก็พยายามหาเงินเช่นเดียวกัน และหนังก็ตัดภาพมาที่วันต่อมา วันนี้บ๊อบได้จ้างนาเดียมาเลี้ยงเจ้าล็อกโคแล้ว ทั้งสองคนพาเจ้าล็อกโคมาเดินที่สวนสาธารณะอีก ระหว่างนั้นนาเดียเธอได้ขอตัวออกไปซื้อของ และก็ได้มีชายปริศนาที่เคยมองดูทั้งสองคนเข้ามาทักบ๊อบหมาตัวนี้น่ะดูดีนะ บ๊อบก็ได้ตอบกลับว่าใช่ และผมก็รักมันมาก ชายปริศนาได้กล่าวต่อ งั้นก็ดีอย่าลืมให้อาหารมันล่ะก่อนที่เขานั้นจะเดินจากไป กลับมาที่ในฝั่งของมาร์ฟตอนนี้เขากำลังเดินไปทำงานที่บาร์ มีชายคนหนึ่งจอดรถตรงหน้าของเขาและถามทาง แต่สายตาที่ชายคนนี้มองมาร์ฟมันแปลกมาก เมื่อถามทางเสร็จชายคนนี้ก็ได้ขับรถออกไปทันที ส่วนบ๊อบเขาก็กำลังจะออกไปทำงานเช่นกัน เขาจับเจ้าร็อกโคเข้ากรงเอาไว้ แต่กลับมีคนมาเคาะประตู ชายคนนี้ก็คือชายปริศนาที่ทักเขาที่สวนสาธารณะนั่นเอง เขาได้ขอเข้ามาในบ้านของบ๊อบ ซึ่งบ๊อบก็ยอมให้เข้ามา จากนั้นชายคนนี้ก็เริ่มพูดว่าหมาตัวนี้มันไม่ใช่ของนาย บ๊อบก็บอกว่าไม่นี่คือหมาของฉัน ชายปริศนาเริ่มพูดต่อ แล้วถ้าเป็นหมาของนายทำไมนายไม่ลองไปตรวจชิปดูล่ะ เอามันไปที่โรงพยาบาลและตรวจชิปดู นายจะรู้ว่านี่น่ะคือหมาของฉัน เพราะฉะนั้นคืนหมามาให้กับฉันซะ แน่นอนว่าบ๊อบนั้นไม่ยอม ในเมื่อนายทำร้ายมันและเอามันไปทิ้ง ตอนนี้ฉันเก็บมันมาเลี้ยงแล้ว ตอนนี้มันคือหมาของฉัน ชายปริศนาได้ยินดังนั้นจึงได้หมั่นไส้บ๊อบเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ยังไม่ทำอะไร ออกไปจากบ้านของบ๊อบแต่โดยดี แถมยังหยิบร่มของบ๊อบไปด้วย จากนั้นบ๊อบก็ได้ออกมาทำงาน มาร์ฟได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับคนที่มาถามทางเขาให้กับบ๊อบฟัง ซึ่งมาร์ฟนี่ระแวงเป็นอย่างมากว่าเขากำลังโดนตามอยู่ ในฝั่งของบ๊อบเล่าให้มาร์ฟฟังเช่นเดียวกัน ว่ามีชายคนหนึ่งเข้ามาภายในบ้านของเขา และบอกว่าเป็นเจ้าของคนเก่าของเจ้าร็อกโค เมื่อคุยกันเสร็จทั้งสองคนก็ได้ลงมาทำงานที่หลังร้าน คุยกันเรื่องสมัยก่อนที่มาร์ฟนั้นเป็นเจ้าของบาร์แห่งนี้ แต่ก็ถูกอุปรบยึดบาร์แห่งนี้ไปอย่างเจ็บใจ ในตอนนั้นเองบ๊อบได้เห็นถุงดำใบหนึ่งห้อยอยู่ตรงรั้ว เขาได้เปิดออกดู และในนั้นมีแขนหนึ่งข้าง พร้อมกับนาฬิกาข้อมือที่ตาย นี่มันแขนของเจ้าโจรที่เข้ามาปล้นพวกเรา แถมเงิน 5,000 เหรียญก็ยังอยู่ในถุงดำนี้ด้วย มาร์ฟนั้นตกใจกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก ผิดกับบ๊อบที่เขายังใจเย็นอยู่ได้ตลอด บ๊อบและมาร์ฟรีบเข้ามาภายในร้าน ซึ่งบ๊อบก็หยิบแขนนั้นออกมาห่อแขนที่ขาดโดยพลาสติกห่ออาหารอย่างชำนาญ เหมือนกับว่าเขาเคยทำแบบนี้มาบ่อยแล้ว ในจังหวะนั้นเองชายปริศนาเจ้าของหมาได้เดินเข้ามาภายในบาร์เขาตั้งใจจะเข้ามาพูดยั่วโมโหบ๊อบ โชคดีที่มาร์ฟปิดประตูได้ทัน ชายคนนี้จึงไม่ได้เห็นแขนที่ขาด มาร์ฟได้บอกกับชายปริศนาคนนี้ว่าร้านยังไม่เปิดนายน่ะไปซะ ซึ่งเขาก็ยอมโอเค แต่ก่อนที่เขาจะเดินจากไป เขาได้พูดกับบ๊อบว่า เมื่อกี้เขาเพิ่งไปหานาเดียมา แถมเจ้าหมอนี่ยังได้รู้เรื่องส่วนตัวของนาเดียอีกด้วย เมื่อชายปริศนาไปแล้ว มาร์ฟจึงรีบเข้ามาถามบ๊อบว่าอยู่ห่างๆไอ้หมอนี่ไว้ดีกว่า หมอนี่คือเอลลิกดีฟนักฆ่าโรคจิตที่เมื่อ 10 ปีก่อนมันเป็นคนฆ่าฮอลิเดย์คนที่เมื่อตอนต้นเรื่องมีกลุ่มคนเข้ามาไว้อาลัยให้กับฮอลิเดย์มาร์ฟได้เตือนบ๊อบไปว่าอย่าไปทำให้เจ้าเอลลิกโมโหจะดีกว่า บ๊อบก็ไม่ได้พูดอะไร และเขาก็ห่อแขนเสร็จแล้ว เขาได้บอกกับมาร์ฟเขาจะออกไปเดินเล่นหน่อยนะ ทันทีที่บ๊อบออกไปมาร์ฟก็ได้เครียดขึ้นมาทันทีว่าเบลนถูกมาเฟียจับได้ซะแล้ว แต่โชคดีที่เจ้าเบลนนั้นมันยังไม่รู้ว่ามาร์ฟเป็นคนอยู่เบื้องหลัง แปลว่าตัวตนของเขายังไม่ถูกเปิดเผย เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนบ๊อบที่ออกมาเขาได้เอาแขนมาโยนทิ้งที่แม่น้ำจังหวะนั้นนักสืบได้มาหาเขาพอดี และได้เข้ามาถามบ๊อบเมื่อคดีเมื่อ 10 ปีก่อน คดีของฮอลิเดย์มีชายคนหนึ่งประกาศตัวไปทั่วว่าเป็นคนฆ่าฮอลิเดย์ชายคนนั้นมีชื่อว่าเอลเล็กดีฟคุณรู้จักเขาบ้างไหม เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนเข้ามาปล้นบาร์แห่งนั้นก็ได้ แต่บ๊อบกลับบอกว่าไม่รู้จัก และนักสืบก็ได้กลับไป บ๊อบได้เดินทางกลับมาที่บ้าน ซึ่งนาเดียก็ยืนรออยู่ที่บ้านแล้ว บ๊อบจึงได้ถามนาเดียด้วยความสงสัยว่ารู้จักคนที่มีชื่อว่าเอลิกดีฟหรือเปล่า เท่านั้นแหละนาเดียก็มีท่าทางแปลกๆ เริ่มบ่นขึ้นมาว่าบ๊อบนั้นกำลังบีบคั้นเธอให้พูดความจริง ทั้งที่บ๊อบก็แค่ถามว่ารู้จักเอลิกไหม แต่นาเดียกลับโมโหและบอกบ๊อบอย่ามาแตะต้องตัวเธอและเดินหนีไปทันทีทำให้บ๊อบก็ได้แต่ยืนงงอยู่แบบนั้น ซึ่งมันก็ถึงเวลาเข้างานพอดีบ๊อบจึงได้เอาเจ้าล็อกโคไปใส่ไว้ในกรงและเขาก็ได้มาทำงาน และวันนี้ก่อนบ้านจะเปิดโชปกาก็เข้ามาในร้านเพื่อมาเอาเงิน 5,000 เหรียญคืน แน่นอนว่าคนที่จับเบลนได้ก็คือโชปกานี่แหละ เขาเลยส่งแขนและเงินเปื้อนเลือดมาให้กับทั้งสองคนล้างให้ และบ๊อบก็ล้างเงินให้กับโชปกาเรียบร้อย เมื่อโชปการรับเงินมาแล้ว ตัวมาร์ฟก็มีท่าทีกระวนกระวาย ส่วนบ๊อบก็เสิร์ฟเหล้าให้กับโชปกาเป็นปกติ พูดกับโชปกาแบบไม่มีความหวั่นไหวใดๆก่อนจะเดินออกไปโชปกาก็ได้บอกว่าโจรอีกคนนึงน่ะมันต้องตายแน่ เขาจะออกตามล่ามันต่อ และหนังก็ตัดภาพมาที่เวลาเลิกงาน บ๊อบได้กลับมาที่บ้าน แต่นาเดียก็มายืนรออยู่ เธอได้กล่าวขอโทษบ๊อบ ซึ่งบ๊อบก็พยายามอธิบายให้กับเธอฟังว่าเอริกมาพูดกับเขาแถมพูดเหมือนรู้จักกับเธอ เขาก็แค่ลองถามดูก็แค่นั้น ทั้งสองจึงได้เข้าไปภายในบ้าน และนาเดียจึงได้เริ่มเล่าความจริงว่าแท้ที่จริงแล้ว เธอและเอลิกเคยเป็นแฟนกันแต่เลิกกันไปนานแล้ว ในตอนที่เธอรู้ว่าเอลิกเป็นคนฆ่าชายที่มีชื่อว่าฮอลิเดย์แถมพักหลังๆ อาการของเขาก็ยังดูเหมือนโรคจิต นาเดียและเอลิกจึงได้เลิกกันมานานแล้ว แต่เธอก็ไม่คิดเลยว่าเอลิกเป็นคนทำร้ายเจ้าล็อกโค และเอามาวางไว้ในถังขยะหน้าบ้านของเธอเพื่อให้เธอเจอ เธอจึงได้ขอโทษบ๊อบที่ทำให้บ๊อบมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเธอแบบนี้ บ๊อบก็บอกว่าไม่เป็นไรก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะนั่งคุยกันต่อ บ๊อบได้เล่าเรื่องราวในอดีตของเขาให้เธอฟังเล็กน้อยเกี่ยวกับเมื่อ 10 ปีก่อน ตัวบ๊อบและมาร์ฟเคยเป็นบุคคลที่คนในเมืองนี้หวาดกลัว แต่ปัจจุบันมาร์ฟนั้นไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้ว และตัวเขาก็วางมือมานานแล้ว จากนั้นทั้งสองคนก็คุยกันต่ออีกหลายเรื่อง และก็ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะเข้ากันได้ด้วยดี ในขณะที่บ๊อบกำลังมีความสุขในฝั่งของมาร์ฟนี่กำลังทุกข์เป็นอย่างมาก เขาได้มาหาฟิตและรับฟิตขึ้นมาบนรถ ซึ่งฟิตก็กำลังกระวนกระวายเลย น้องชายของเขาเพิ่งจะหายไป แต่แล้วฝาท้ายรถของบ๊อบมันก็ปิดไม่สนิท และขอให้ฟิตลงไปปิดให้หน่อย ฟิตได้ทำตามและลงไปปิดให้ แต่ถอยหลังชนฟิตจนเสียชีวิต เพื่อปิดปากฟิตคนเดียวที่รู้ว่าเขานั้นอยู่เบื้องหลังการปล้นในตอนนั้น เท่านี้ก็จะไม่มีใครสาวมาถึงเขาแล้วว่าเขาเป็นคนวางแผนปล้น และหนังก็ตัดภาพมาที่ฝั่งของบ๊อบ หลังจากที่บ๊อบไปส่งนาเดียที่บ้านแล้ว เขาก็กลับมาที่บ้านมาเล่นกับเจ้าล็อกโค แต่เขากลับเห็นว่าร่มที่ก่อนหน้านี้เอลลิกนั้นถือของเขาไป มันมาอยู่ในบ้านของเขาซะงั้น นั่นแปลว่าเจ้าเอลิกแอบเข้ามาภายในบ้านของเขานั่นเอง ซึ่งเอลิกตอนนี้มันก็กำลังนั่งทานข้าวอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้ ซึ่งมาร์ฟหลังจากที่จัดการกับฟิตแล้ว เขาก็เดินเข้ามาหาเอลิกและนั่งคุยกับเอลิก ถามเอลิกว่านายน่ะมีปัญหาอะไรกับญาติของฉันงั้นเหรอ เอลิกก็ได้บอกกับมาร์ฟว่ามันเอาหมาของเขาไป และที่เอลลิกทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาหมั่นไส้บ๊อบที่บ๊อบไม่กลัวเขาเลย จึงอยากจะสั่งสอนบ๊อบว่าอย่ามาลองดีกับเขา มาร์ฟจึงได้บอกว่างั้นเอาแบบนี้เอาไหมนายมาทำงานกับฉัน และเรื่องระหว่างบ๊อบกับนายก็ให้มันจบๆไป เอลลิกที่ได้ฟังดังนั้นเขาก็รับข้อเสนอ จากนั้นเอลลิกจึงได้เดินกลับมาที่บ้าน แต่บ๊อบกลับมาดักรอเอลลิกอยู่ที่หน้าบ้าน บ๊อบได้ถามเอลลิกว่าต้องการอะไรจากเขากันแน่ เอลลิกจึงได้ยื่นข้อเสนอให้ว่างั้นก็เอามา 10,000 เหรียญแลกกับหมาตัวนั้น ถ้าไม่ให้ 10,000 เหรียญก็เอาหมาคืนมา เขาจะกระทืบมันต่อ จากนั้นเขาค่อยฆ่ามันทีหลัง พร้อมกับดูถูกบ๊อบว่าอย่ามาลองดีกับเขาให้รับข้อเสนอไปซะ บ๊อบก็ได้เงียบและบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเตรียมเงินไว้ให้ และวันนี้มันก็เป็นวันที่จะเกิด drop บาร์ขึ้น ซึ่ง drop บาร์ก็คือบาร์ที่บ๊อบทำงานอยู่ แต่มาร์ฟกลับมาลาป่วยวันนี้ และเขาก็บอกว่าเขาไม่สบาย บ๊อบจึงได้เข้ามาเยี่ยมมาร์ฟที่บ้าน มาร์ฟได้เริ่มเพ้อไปเรื่อยว่าอดีตพวกเขานั้นเคยยิ่งใหญ่ มีแต่คนเคารพและมีคนกลัว บาร์แห่งนั้นมันก็เคยเป็นของเขา แต่พวกมาเฟียนั้นกลับยึดของเขาไป และคนอย่างมาร์ฟจะไม่ใช่คนที่คอยอยู่เฉยๆให้คนเอาของตัวเองไปง่ายๆ ไม่รอโอกาสวิ่งมาหาเขาจะคว้าโอกาสด้วยตัวของเขาเอง ทั้งยังพูดแซะบ๊อบไปอีกด้วยว่าไม่เหมือนกับบ๊อบที่ทำตัวเอื่อยเฉื่อยไปวันๆ มาร์ฟได้บอกว่าอดีตเขาเคยมีคนเคารพมากมาย แต่บ๊อบล่ะเคยมีอะไรบ้าง แต่บ๊อบกลับไม่ได้ถือสาคำพูดของมาร์ฟเลย เขาแค่เตือนมาร์ฟไปว่าอย่าทำอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ก็พอ จากนั้นบ๊อบก็ขอให้มาร์ฟหายไวๆล่ะ และเขาก็กลับมาทำงานที่บาร์เพราะวันนี้เป็นวัน drop บาร์ในฝั่งของเอลลิกเขาได้แอบเข้ามาภายในบ้านของนาเดีย รอจนกว่าเธอจะกลับมา และเมื่อเธอกลับมาแล้ว เขาก็ได้ข่มขู่นาเดีย ว่าให้นาเดียแต่งตัวสวยๆและออกไปกับเขา คืนนี้เราจะหนีออกไปจากที่นี่ด้วยกัน ซึ่งนาเดียที่กลัวก็ทำตามที่เอลลิกนั้นบอก จนเมื่อถึงเวลาที่บาร์เปิด บ๊อบก็ทำงานเป็นปกติ และก็เริ่มมีคนเอาเงินมา drop ไว้ที่บาร์แห่งนี้ พร้อมกับบ๊อบทำงานเสิร์ฟอาหารและเสิร์ฟเหล้าให้กับลูกค้าไปเรื่อย แต่แล้วเอลลิกและนาเดียกลับเดินเข้ามาภายในบาร์ อีกทั้งเอลลิกยังทำท่าทีล้อเลียนบ๊อบ จากนั้นเอลลิกจึงเดินเข้ามาหาบ๊อบและคุยกับบ๊อบ ซึ่งบ๊อบก็ถามว่าเอาเธอมาทำไม แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็เธอน่ะเป็นแฟนฉัน นายน่ะมีปัญหาหรือไง ซึ่งบ๊อบก็บอกว่าไม่ แล้วเอลลิกนายน่ะเอาใบโอนกรรมสิทธิ์ล็อกโคมาหรือเปล่า วันนี้ฉันเตรียมเงินมาให้นาย10,000แล้ว แต่เอลลิกก็ได้พูดกวนบ๊อบไปว่าเขาแค่ยื่นข้อเสนอไม่ได้รับข้อเสนอซะหน่อย และเขาก็ไม่ได้เอามา เอลลิกนี่กวนบ๊อบแล้วกวนอีก จากนั้นบ๊อบจึงได้บอกให้เอลลิกนะกลับไปนั่งซะ และบ๊อบเขาก็ได้ทำงานของเขาต่อ รับเงิน drop บาร์และเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า และเอลลิกก็ได้รับสายจากใครบางคน คนคนนั้นก็คือมาร์ฟนั่นเอง มาร์ฟได้ไปยื่นข้อเสนอครั้งที่แล้วให้กับเอลริกนั่นก็คือมาช่วยเขาปล้น แผนการคือตอนตี 2ตู้เซฟนั้นมันจะเปิด และมีเวลาประมาณ 90 วินาทีให้เอาเงินออกมาให้หมดก่อนที่สัญญาณจะดัง แต่พอมาร์ฟโทรหาเอลลิกตอนนี้เอลลิกกลับบอกว่าเขานั้นอยู่ที่บาร์ มาร์ฟนี่ถึงกับงงว่าไปทำไมตั้งแต่ไก่โฮ และฉันขอเตือนนายไว้อย่างหนึ่งนะเอลลิกอย่าไปยุ่งกับเขาบ๊อบน่ะนายเห็นว่าเขาเป็นคนเงียบๆนิ่งๆก็จริงแต่เขาเป็นคนที่อันตรายมากฉันขอย้ำอีกทีหนึ่งอย่าไปทำให้เขาโกรธและอยู่นิ่งๆรอเวลาจนถึงเวลาตีสองซะทำให้หลังจากนั้นอีริกก็ได้นั่งเฉยๆจนเวลาใกล้ตีสองตอนนี้คนไม่มีแล้วเหลือเพียงแค่พวกเขา3คนในบาร์บ๊อบนาเดียและเอลลิกในตอนนั้นเอลลิกขอไปเข้าห้องน้ำนาเดียจึงได้เดินเข้ามาหาบ๊อบซึ่งบ๊อบก็บอกว่ามากับเขาทำไมนาเดียได้เริ่มพูดทั้งน้ำตาเธอไม่ได้อยากมาเธอนั้นถูกบังคับมาก่อนที่เอลริกนั้นจะเดินเข้ามาหาเธอจึงได้ขอไปเข้าห้องน้ำไม่นานเธอก็ได้เดินออกมาบ๊อบได้แนะนำทั้งสองคนว่าให้ออกไปจากที่นี่ซะแต่เอลลิกกลับบอกว่าไม่เมื่อถึงเวลาตีสองแกต้องเปิดตู้เซฟนั้นให้ฉันและมีเวลา90วินาทีแกเอาเงินออกมาให้ฉันให้หมดซะจากนั้นพวกฉันทั้งสองคนถึงจะหนีออกไปจากที่นี่นาเดียที่ได้ฟังก็งงกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากแถมเอลลิกยังได้เอาปืนออกมาด้วยและเธอก็รู้แล้วว่าเอลลิกนั้นกำลังจะปล้นบ๊อบบ๊อบจึงได้บอกเอลลิกว่าอย่าทำแบบนี้เลยเอานี่ไปเงิน10,000ค่าหมาล็อกโคแล้วนายน่ะออกไปจากที่นี่ซะก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายส่วนเอลลิกเขาก็ไม่ยอมไปและเขาก็ได้ถามหามาร์ฟว่ามาร์ฟน่ะอยู่ไหนแล้วซึ่งตอนนี้มาร์ฟกำลังขับรถออกมาจากบ้านรอเอลลิกปล้นเสร็จแล้วมาขึ้นรถกับเขาที่หน้าร้านบ๊อบจึงได้คุยกับเอลลิกว่ามาร์ฟงั้นเหรอญาติที่แสนดีของฉันเองนายรู้ไหมเมื่อ10 ปีก่อนเขาน่ะเคยมีปัญหาใหญ่อยู่ตอนนั้นเขาติดพนันงอมแงมแถมตอนนั้นเจ้าหนี้เขี้ยวมากๆอีกทั้งยังมีเด็กคนหนึ่งติดหนี้มาร์ฟไว้อีกบ้านเบอร์ในตอนนั้นมาร์ฟก็ทำธุรกิจรับแทงพนันพอดีและเจ้าเด็กคนนี้ก็ได้มาแทงพนันกับมาร์ฟจนกลายเป็นว่าหนี้ท่วมหัวไม่สามารถเอาเงินมาคืนให้กับมาร์ฟได้จนวันหนึ่งเด็กคนนี้ได้ไปพนันที่ AC และแทงถูกลอตเตอรี่ใหญ่มาได้ถึง 22,000 ดอลลาร์เท่านั้นแหละตอนนี้เด็กคนนั้นมีเงินมาคืนมาร์ฟแล้วเขาใช้คืนให้กับมาร์ฟทุกเหรียญแต่ที่เด็กคนนั้นไม่รู้ก็คือมาร์ฟนั้นมีนิสัยติดการพนันและชอบขโมยเงินของร้านตัวเองแต่อยู่ๆเด็กคนนี้ก็โผล่มาจากที่ไหนไม่รู้พร้อมกับเงินก้อนโตและจะเอาเงินมาคืนให้กับมาร์ฟถ้าเป็นแบบนี้เจ้าหนี้ของมาร์ฟเองก็จะรู้ว่าตัวมาร์ฟนั้นมีเงินเพราะว่าเด็กคนนี้ใช้หนี้มาแล้วแต่มาร์ฟไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขานั้นได้เงินมาจากเด็กคนนี้แล้วและไม่อยากให้ใครรู้ว่าเด็กใช้หนี้ให้เขาแล้วเพราะฉะนั้นมันมีทางเดียวเท่านั้นเด็กคนนี้ต้องตายเอลลิกจึงได้พูดกับบ๊อบว่าอ๋องั้นตกลงนายสินะเป็นคนฆ่าเขาซึ่งบ๊อบก็บอกใช่ฉันนี่แหละทำเองยิงแสกหน้าเขา2 ครั้งจากนั้นห่อหัวเขาด้วยผ้าแทงที่หน้าอกและหัวใจเขาจะได้เลือดไหลและจับใส่อ่างอาบน้ำจนเลือดหมดตัวจากนั้นก็จับใส่ถังน้ำมันพร้อมกับผงซักฟอกและก็ซีลเอาไว้ให้แน่นหนารอจนกว่ากระดูกและเนื้อจะละลายไปหมดและที่สำคัญศพนั้นก็อยู่ภายในถังเหล็กใต้บ้านของบ๊อบเองนายอยากรู้ไหมว่าเด็กคนนั้นมีชื่อว่าอะไรแต่ตอนนี้มันก็เป็นเวลาตีสองพอดีเอลลิกจึงได้บอกว่าเปิดตู้เซฟให้เขาซะซึ่งบ๊อบก็บอกให้เอลลิกนะฟังเขาก่อนชื่อนี้นายต้องฟังเด็กนั้นมีชื่อว่าริชชี่วิแลนและคนก็เรียกเขาว่าฮอลิเดย์นาเดียที่ได้ฟังเธอก็ถึงกับอึ้งเอลลิกที่ได้ยินดังนั้นเขาก็มีอาการหน้าเปลี่ยนสีและเขาก็บอกว่าฮอลิเดย์เขาเป็นคนฆ่าเองกับมือ นั่นสินะ บ๊อบได้ยิงปืนไปหนึ่งนัดเข้าไปที่คอของเอลลิกก่อนที่จะยิงอีกหนึ่งนัดแสกหน้าเอลลิกจนล้มลง ก่อนที่เขาจะเดินเข้ามาชี้หน้าด่าเอลลิกที่เป็นศพไปแล้ว ว่าเป็นกุยไม่รู้จักกาลเทศะพาผู้หญิงมาก็พูดเหมือนเขาเหมือนไม่ใช่คน แถมยังทำร้ายหมาที่ป้องกันตัวเองไม่ได้ และทำให้เขาขายขี้หน้ามาหลายรอบ ฉันละเบื่อแกเต็มทีแล้วว่ะ นาเดียที่อยู่ด้วยก็ถึงกับเหวอและเธอก็กลัวบ๊อบมาก และขอบ๊อบว่าเธอออกไปได้ไหม ซึ่งบ๊อบก็บอกว่าได้จะออกไปก็ออกไปเลย ก่อนไปนาเดียก็ได้บอกเธอนั้นจะไม่พูดกับใคร และไม่บอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งบ๊อบก็เชื่อว่าเธอจะไม่พูด ตอนนี้นาเดียกลัวบ๊อบเป็นอย่างมาก เธอรีบออกไปจากร้านทันที ส่วนบ๊อบก็ได้นั่งรออยู่ภายในร้าน เมื่อถึงเวลาที่โชปก้าและลูกน้องเข้ามาภายในร้าน และมารับเงินของดอบบาร์โชปก้าก็เป็นคนเก็บกวาดศพอีริกให้กับบ๊อบ จากนั้นโชปก้าจึงได้แจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับมาร์ฟให้กับบ๊อบฟังว่ามาร์ฟนั้นโดนเขาฆ่าไปแล้ว เนื่องจากโชปก้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามาร์ฟเป็นคนวางแผนปล้นบาร์ของพ่อเขา และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน มาร์ฟนั้นร่วมมือกับเอลลิกมาปล้นอีกครั้งหนึ่ง โชคดีที่เขามีบ๊อบอยู่ และบ๊อบก็จัดการกับเอลลิกให้ทำให้โชปก้ายกร้านนี้ให้กับบ๊อบดูแล และบอกให้บ๊อบเปลี่ยนชื่อบาร์นี้ได้นะ เป็นบ๊อบบาร์เป็นไง ฟังดูเข้ากันดี เมื่อเก็บกวาดเสร็จโชปก้าก็ได้ออกไปพร้อมกับลูกน้อง โชปก้าก็รู้ดีว่าบ๊อบนั้นเขาเป็นนักฆ่า และนักฆ่าอย่างบ๊อบก็เหมือนว่าจะมีโชคชะตาที่ต้องอยู่ตัวคนเดียว ทั้งนาเดียที่กลัวเขาไปแล้วและหนีเขาไป อีกทั้งญาติของเขาอย่างบ๊อบก็ทำเรื่องโง่ๆในการปล้นที่นี่และต้องตายไปอีกคนหนึ่ง โชคชะตาของคนอย่างเขาก็คงต้องอยู่คนเดียวนะถูกแล้ว วันถัดมาและวันต่อๆมาบ๊อบก็เปิดบาร์ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้นักสืบได้เดินเข้ามาหาบ๊อบพร้อมกับพูดเรื่องของคดีมาร์ฟโดยตำรวจได้สรุปสำเนาออกมาว่ามาร์ฟถูกปล้นและถูกยิงเสียชีวิต อีกทั้งอีริกดีฟก็ยังหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา เรื่องนี้นะมันตลกว่าไหม เมื่อ 10 ปีก่อนเอลลิกดีฟก็ป่าวประกาศไปทั่ว ว่าตัวเองน่ะเป็นคนฆ่าฮอลิเดย์แต่รู้ไหมบ๊อบอะไรที่มันตลกมากกว่า ผมน่ะลองไปสืบมาแล้ว แท้จริงแล้วฮอลิเดย์ไม่ได้ถูกเอลลิกฆ่าแต่ถูกใครฆ่ากันนะ คุณน่ะพอรู้ไหม และบ๊อบก็ตอบว่าไม่รู้ นักสืบจึงบอกว่างั้นเขาขอตัวก่อนละแต่ก่อนไปนักสืบได้มากระซิบข้างหูของบ๊อบจะว่าไปแล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นคุณโมโหมาก่อนเลยนี่นา ซึ่งดูเหมือนว่านักสืบจะรู้แล้วว่าบ๊อบเป็นนักฆ่า แต่เขาแค่ไม่มีหลักฐาน เพราะฝั่งของมาเฟียเก็บกวาดหลักฐานให้กับบ๊อบหมดแล้ว จากนั้นนักสืบก็ได้เดินจากไป แต่บ๊อบเขายังคาใจเรื่องของนาเดีย เขาได้จูงเจ้าล็อกโคไปที่บ้านของนาเดีย ทันทีที่เจอกันบ๊อบจึงได้บอกกับนาเดียว่า ตอนนั้นคุณพูดยังไม่ชัดตอนที่คุณจากไป เพราะฉะนั้นที่ผมมาวันนี้ผมอยากจะฟังคำพูดชัดๆจากปากคุณ เชื่อผมเถอะนาเดีย ถ้าคุณพูดชัดๆผมจะไม่มาให้คุณเห็นหน้าอีก แต่นาเดียเธอก็ยืนคิดสักพักหนึ่ง และเธอก็ได้บอกกับบ๊อบว่างั้นรอแป๊บหนึ่งเธอขอไปหยิบเสื้อโค้ทก่อน ดูเหมือนว่านาเดียเธอจะหายกลัวบ๊อบแล้ว และเลือกเปิดใจให้กับบ๊อบ นักฆ่าแบบบ๊อบจึงไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้ว จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Drop เงินเดือด ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 7 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 79% คนดูให้ไปที่ 76%ครับ และขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมาจนถึงตรงนี้ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ